ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปช็อปนะคะ แต่ว่าก็เดินชมนกชมไม้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าทุกๆวันพวกเราก็จะเดินออกกำลังกายนะคะ พอดีไปเจอร้านเอเชียช็อปนะคะ ผ่านร้านพอดีก็เลยแวะเข้าไปนิดนึงค่ะ ก็ตามกันไปชมเลยนะคะ คุณวิวก็เดินล้ำหน้าไปก่อนนะคะ ก็คือเส้นถนนเส้นนี้สำหรับทางเดินก็จะแคบนิดนึงนะคะ ก็เลยอ่ะให้คุณวิวเขาเดินล้ำหน้าไปก่อน เราก็ถ่ายวิวไปนะคะ วันนี้ก็กะคือพาชมวิวไปด้วยนะคะ ก็ภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือเป็นตึกอาคารสีส้มๆนั่นก็คือร้านเอเชียช็อปนะคะ เจ้าของก็เป็นคนเวียดนามนะคะ เขาจะมีทั้งร้านอาหารด้วยนะคะที่นี่แต่ว่าร้านอาหารเขาจะปิดนะคะ เขาก็เปิดแต่ร้านพวกโชห่วยนะคะ ที่ขายของสินค้าที่มาจากเอเชียนะคะ ก็พวกเราก็มาซื้อประกันประจำแต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจนะคะ พอดีอ้าวนึกได้ว่าของบางอย่างที่ตู้เย็นหมดนะคะ ก็เลยอ่ะมาช็อปกันนิดนึงค่ะก็โชคดีนะคะว่าถือตังไปด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยูโรนะคะ ก็จะได้ ถั่วดำนะคะ อยู่ในราคา สองยูโรห้าสิบ นะคะ แล้วก็ หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ส้มนั่นเองนะคะ สามยูโรห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ตะไคร้ สองยูโรหกสิบ คิดเป็นเงินก็ราวๆร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีกระชายนะคะ แล้วก็จะมี วุ้นไม่ใช่ ขนมจีนนะคะ ขนมจีน ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ได้แค่นี้นะคะ ยี่สิบสามยูโร <laughs> ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ยี่สิบสามยูโร คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ แปดร้อยนะคะ แปดร้อยกว่าบาท ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็ซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ก็ใช้อย่างประหยัดนะคะ เพราะว่าสินค้าไทย สินค้าเอเชียอยู่ที่นี่จะจะแพงนิดนึงค่ะ แต่บางส่วนนะคะ ปีนี้พวกเราก็ปลูกอยู่นะคะ พริกปีนี้ก็ปลูกค่ะ ก็มันแพงเกินไปนะคะ แต่ว่าพี่ติ๋วก็เป็นคนไม่ค่อยกินพริกนะคะ กินกินมากไม่ค่อยได้ ก็เลยซื้อมาพอติดตู้เอาไว้นะคะ อย่างนั้นก็มี ใส่ตู้เอาไว้ อยากทำอาหารเมื่อไหร่ก็ทำได้นะคะ ก็ตาม ที่เห็นในรายการนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ช็อปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ